ทุกคนนี่ก็อยู่กับช่องลูกสาวชาวนานะคะ อันแน่มีคนมาบ้านนาถาวรด้วย
ตอนแรกหนูใส่เสื้อสีดำด้วยที่หนูถ่ายลง
เห็นแล้วเลยเปลี่ยนชุด
ดูเสื้อก็อยู่ในรถนั่นแหละ
<laughs> ตอนนี้รอลูกพี่เอียวนะคะ รอนะคะ ไปก่อนแต่ว่า
ซื้อ
ยัง
เขายังไม่เปิด
รอ
มีอะไรบ้างครับ
นี่
โอ้ไม่ใช่
นี่
หากวนเขาหลาย
เดี๋ยวว่าจะถามทางนี้
เอาอะไร
กินอะไรอ่ะ
นี่อุ้ยหอบอะไรมาเอา
เจ๊จ๋ากินอะไร
เต็มเรียน
เอารับให้หน่อย
ในอย่าง
เจอถ่ายรูปเหรอ
เจอใคร
อย่าไปซีเรียสช่วงนี้ก็เช้าแล้ว
มาถ่ายรูป
อันนี้เรา
ไม่เขารอรอสั่ง
รอ
อ๋อเราสั่งใช่ไหมโอ้
อาหาร
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแต่เล่นอยู่นั่นนะ
เออ
กินอะไรอ่ะ
เอาปลากระป๋องผัดเผ็ดปลากระป๋อง
มันไม่มี เอาเจ๊จ๋ากินอะไร
กินอะไร ไม่เอา
โอ้ช่างเอียวอ่ะโอ้นิสัยไม่ดีเลย
เอ้ย ไม่พอดีที่จะเอาอันนี้
เอาชาเขียวเย็นหนึ่งแก้ว
นี่
น้อยสั่งกับข้าวก่อนเดี๋ยวเพิ่งสั่งน้ำ
ค่ะ
เออ
<laughs> อยากกิน
หมูกระทะ
เอาหมูกระทะ
เอาปลากระป๋อง
เอาหมูกระทะเหรอ
ใช่ มีแต่ชุดใหญ่
ปลากระป๋องผัดเผ็ด
เอากลับบ้านเหรอ
ไม่กินนี่
กินนี่
ปลากระป๋องผัดเผ็ด
หมูกระทะชุดหนึ่งเนาะ
อืมหมูกระทะหนึ่งชุดค่ะ
แล้วก็ข้าวผัด
ข้าวผัดจาน
จานใหญ่เนาะ
ใหญ่
อืม
เปิดพัดลมเบอร์สอง
เอาส้มตำไหมนุ่น
หมูกระทะ แล้ว
กิน
นุ่น
ก็ข้าวผัดอะไรคะ
หนูกินส้มตำ
ไหนอ่ะนี่
ข้าวผัดอะไรพี่จ๋าข้าวผัดอะไร
เอาตำอะไร
รวมก็ได้อ่ะ
เอาตำอะไร
ตำอะไรอ่ะ
อันนี้เราเดินไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
กุ้งสดตำหอยแครง
อันนี้เดินไปได้ไหม
ตำไทยปูปลาร้าตำ
ได้ใช่ไหม
หอยนาตำทะเลตำ
อันนี้ลึกไหมนี่ตรงนี้ลึกไหม
ไม่ค่ะ ไม่น้ำไม่ถึงหัวเข่า
นุ่นกินอะไรอ่ะ
น้ำไม่ถึงหัวเข่า
ทะเลเดือดคืออะไรอ่ะ
กินข้าวผัดแล้ว
ทำไมน้ำใสจัง
ถามนุ่นนี่
ใส่เสียวค่ะ
ใสเสีย
กินกินไหนก็ได้ แต่ไม่ไม่กินหนูไม่กินเผ็ดมาก
หมดไปประมาณกี่กระป๋องเนี่ย
ไม่เผ็ดใช่ไหม
เออ
ตำป่าทะเลไหม
เดี๋ยว ตำป่าทะเล
หรือตำหอยแครง
อืม
เอาตำหอยเค็ม
มันเป็นทุ่งนาใช่ไหมตรงนี้
เอาตำหอยแครงค่ะไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ด
อ๋อ
ตามหอยแครงไม่เผ็ด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่ ที่มาของบ้านนาถาวรก็คือตรงนี้เป็น
เป็น
ที่ที่นาแต่ก่อนนะครับ
แล้วก็เอาอะไรอีก
แต่เขา ทำเป็นแบบบรรยากาศท่องเที่ยว
เอาปลาไหม
บรรยากาศรอบๆนะคะก็สวยอยู่
พี่นุ่นกินปลาไหม
เอาได้หมดแหละตอนนี้ ลูกพี่
ค่ะ ไม่อะไรหน้าดำอะไรคะ
ไม่กล้องเสียงมันไม่ได้
เอาเอาเอา หนึ่งเอาออกครับ สอง
ส่งให้
ไม่ด้วย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย
อุ้ยอยากนั่งอันนั้นน่ะที่มันมีตะข่ายอ่ะกินคนเดียวเว้ย
เจอกันคลิปต่อไปด้วยกันเดี๋ยว
มานะคะทุกคนมากินในห้างนะคะ
เอา หนึ่ง
อืม อืม
สอง
อืม
เออพี่
ครับ
เอาเยอะๆไม่
ถ่ายด้วย
ครับ
ได้ด้วยไง
เอา
มือไม่เอา
เออ
มันขาวบูด
ขาพูดยังไง
เอา
เอาไม่เอา
เขาไม่ต้องถ่ายมันมาถ่ายเขา
เอา
ไปถ่ายหนู
เอา
ไม่เอา
กูนี่หมั่นไส้
เร็ว ก็สวยอะถ้าส่งมาไม่สวยเหมือนในนี้นะ
อุ้ยลูกพี่เสือขาวด้วย
เอ้ยฮีแม่มึง
ไม่เปื้อน หันไปทางนี้หน่อย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ทางไหน
ทางนี้
ยัง
อาการที่เขาถ่ายรูปนะครับ อันนี้
หนึ่ง สอง
ชับ
ส่งมา
หวีเป็ดกลับกลับ บรรยากาศรอบๆนะคะพี่เพียงน้องทุกคนเขาก็ถ่ายรูปให้กันเนาะอืมหนึ่งสองแชะ
หนึ่ง ใครขับรถเรามาวะ
โอ้ลูกพี่
แม็กมีหลายคนเลยไม่ได้แม็กมีคนเดียว
อืมอร่อยอู้สีหน้าตาตาอืมอืม
บรรยากาศมันได้มากเลยนะเรามากินหมูกระทะเนี่ย
วิวก็ดีครับวิวดีครับ บ้านนาถาวรนะคะ
กุ้งก่อนนะ
อ่าเจ๊จ๋ากินกุ้งนะคะ
ตัวใหญ่เวอร์
อืม
ผิดมาก
อ่า
แซ่บ
อืม
ยัง อย่าถ่ายว่ะไม่กล้ากินเลย
อืม
เขากิน
อืม เตรียมเตรียมนึกอ้าม
อืม ไม่ใช่เกี่ยวกินหมูกระทะคนเดียว
ที่แรกเขาถ่ายนะ
อันนี้น้ำจิ้มหนูใช่ไหม
ใช่
อืมไปย่างให้กิน ช่างเหี่ยวกินไม่สนใจใครเลย
กินอะไรแบบว่าไม่มีรสชาติมากเลย
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไปแปรงฟันใหม่
แปลงแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะ
อืม
ช่างเอี่ยวบอกกินอย่างเดียวไม่สนใจใคร
กินไม่พูดไม่จานะคะ
กินในนี้เสร็จแล้วก็ไปกินชาบูอยู่เมือง
เวลาอยู่บ้านนา
โอ้
บรรยากาศแบบสุดยอดเลย เรามา ฟ้าหลังฝน
อ้าวเราแค่หอยเชลล์ได้
ไง
คน คนอะ เนี่ยนะคน
อย่า
โหเสือขาวเลย
กระเด็น โอ้
อ๋อนี่ไงชาเขียวกะทิ
ก็
ชา
ทำเลย
สุดหลอด
เขียวกะทิหลอด
หลอด ปลามาหลอดเป็นช่างเขา เขามาหลังเราเขาจะกิน
ถ่ายแกถ่ายแกโหลดนี่สุดยอดนะ อืม หมูกระทะยั่วยั่วจ้า
เราต้องปิดฝาแล้วก็คว่ำไหม
เอาอ่ะลูกพี่
มาแล้วมาแล้วจ้าจ๋า
ความว่ะ
อืม อันนี้ปลาอะไรนี่
ป่ามาส่งปลาค่ะ
ฮะ สวนอะไรสวนมันไหม ฮะ
ครับพะนะ
ผู้บ่าวโสดไหมคะ
เออนี่ สาวถามมาผู้บ่าวโสดไหมนี่
โสดครับ
โสดแล้วเมียอยู่บ้านล่ะ อ้าว
<laughs> อย่าเอานิสัยตัวเองมาพูดเล่นสิ ทำไมไม่บอกว่าเสื้อขาวก็โสด
โสดครับอยู่นี่แต่เมียนะอยู่บ้านแต่เราเขาพูดยังไม่จบไง เอาไม่แล้วนี่ก็โสดเหมือนกันนะเนี่ย นี่เห็นว่า
จนเขา
เสื้อขาวก็โสดค่ะ
โสดครับวะซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะ
เสื้อขาวก็โสดค่ะ
เนี่ยโสด
อุ้ยวางก่อนทำไมพี่ไม่ถือ
โสดแล้วเมียอยู่บ้านล่ะ
โอ
โอ้มีแต่แม่
มีแต่เมีย้มีแต่แม่กับ
ลูกกตัญญูอีกแล้ว ไม่ต้องอาย โอ้มาที่นี่มีแต่ผู้บ่าวโสดไหม
ไม่พี่เหยียวไปไปรออยู่บนรถ
เออ
เออ เวลาอย่างนี้ก็ไปรออยู่บนรถ
ใช่ แล้วเวลาจ่ายตังค์ค่อยมาจ่ายตังค์
โสดครับ
โสด
โสดเพิ่นว่า
ทำไมไม่บอกว่าหนูก็โสด
มึกไม่
ไม่ได้
เมื่อกี้ถ่ายนี้อยู่ บอกไม่ได้
อืม ลงไม่ได้เหรอ
แค่ไงพิมพ์มาต่อวะ
เอาข้าวผัดมานี่นี่ กินข้าวผัด
โอ้
เราจะแค่หอยแครงได้ไงได้กิน
เรานี่สั่งมาตีใหญ่ๆใหญ่ๆแต่กินไม่หมดนะ เอาหนักหนักหนักหนึ่ง
สอง
เทใส่หนาดิ
เจ๊จ๋า มันมีซ่อมไหมในนั้น
หนักหนึ่ง
มี
อืมหนักสอง ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อืมอืมข้าวผัดคนเยอะอีกแล้ว
เขากินกันแบบเงียบๆแต่เรากินแบบเสียงดังถ่ายคงถ่ายคลิป
พวกนี้มันบ้าถือแต่กล้อง
พวกนี่มันบ้า ก็ย้อนเขาว่าเนี่ยว่าเราบ้านี่แหละ
เราได้เงิน
เอาไหมซ่อม
นั่นเห็นบอล่ะ
นุ่นเอาซ่อมไหม
ไม่เอาหรอก
ซ่อมไหมไม่ซ่อมใช่ไหม
ไม่ ซ่อมซ่อมอะไรอะไรพี่
จัดแล้ว
ใครเอาข้าวเหนียวก็เอ้ยข้าวผัดก็บอกด้วย
อืมอร่อยครับอร่อย วิวอย่างสวยเลยแต่เสียดายมันย้อนแสงอ่ะ
น่าจะไปนั่งลงฝั่งนู้นนะ
ไม่มีมันเต็มฝั่งนั้น
มันจะตีกัน
ไม่เป็นไร พี่ไป อืม ปลานิลลุยสวนครับ
ลุยสวนอะไรมันสวนบ้านนุ่นไหม
ไม่ไม่พี่มันเป็นสวนผักนี่เห็นไหมมันสวนผักใช่ผักผักอะไรนะผักสลัดอืม มีมีผักสลัดไม่พอมะเขือเทศแครอทจ้ากระเทียมโอ้
ธรรมดาอะไร
อุ้ยด้า ไม่ได้
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเอง
<laughs> ทำไม ทำไมมันขึ้นไปเลย
ไอเน็ตเขาหลุดก็บ่นอยู่นั่นแหละเออไปเลยไปเลยไปเลย
นุ่นนี้มันสุก
เออ
แม่เข้าไปนี่
มาเด้อค่ะ
ใช่
เอฟซี ทุกคนค่ะ
อดเลย ว่าจะถ่ายคลิปเลย
กินหมูกระทะ
แม่มาไม่พอตะโกนเรียกพ่อตอนนี้แกมาดูลูกแกว่าลูกแกเป็นบ้าแล้วทำอะไรก็ไม่รู้
วันนี้วันว่างนะคะ ลูกแกเป็นบ้าแล้ว
ทำอะไรนี่ลูกแกทำอะไรพ่อก็เข้ามาพ่อหมดคำที่พูดเลยทำไปทั่วเนาะ ส่วนแม่นะรู้ไหมแม่หัวโรดเอาแม่หัวโรดคำตั้งนานเอาแต่พ่อ
แซ่บไหมแซ่บ
เออใส่หัวเดินออกไปเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปบอก
ไม่ไล่ติ๊กต็อกอยู่ตอนนั้นอะ
อืม
เดินเข้ามาแบบมาเรียกกินข้าว
บอกให้ถ่ายคลิป
วันไหนเราว่างเราก็จะมาเจอกันแบบนี้
ไม่ทัน
ใช่
เกือบทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
อันนี้เรา
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เอออาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอเนาะ เจอกันบ่อยนะมันจะเบื่อกันอ่ะ
บ่อยเกิน ไม่ อันนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยบ่อยเกิน
อืม
แล้วก็จะแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ
ไม่เดี๋ยวก็จะถึงช่วงไหนจะช่วงเกี่ยวข้าว เดี๋ยวถึงหมูวิ่งดินก็
ใช่
ห่างหายแล้ว
อันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวนี่ก็จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็จะลงเหนือแล้ว ขึ้นเหนือแล้ว
เออทำไมต่างคนจะต่างไปทำงานแล้ว
รู้ได้ไงว่าจะไปเหนือ
เจมบอก
ไปลงไหนอะถ้า
เหนือก็มาลงอุดร
นี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายเจอกัน
เหนืออุดร
จากอุดรมาเหนือน่ะ
คลิปหน้าจ้า
โอ้จากอุดรมา